ค่ะ วันนี้เราจะมาถักดอกมะลิ ดอกมะลิซ้อนนะคะ แบบนี้ ด้วยใช้สีขาวนะคะ ขึ้นโซ่ยี่สิบนะคะ ขึ้นโซ่ยี่สิบ แล้วก็นับไปอีกสี่หลัก แล้วก็ถัก F นะคะ จิ้มหัวลงตรงหลักที่ยี่สิบที่เราจิกไว้ ก็ถัก F ลงบนหลักถัดไป โซ่หนึ่ง ถัก F ลงบนหลักเดิม ทำแบบนี้จนสุดแถวนะคะ เมื่อถักจนสุดแถวแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะมีช่องว่างตรงเนี้ย ที่เราจะลงกลีบ ทีนี้พลิกกลับนะคะ โซ่หนึ่ง X หนึ่งครั้ง โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดทีละสองหลักนะคะ ทำทั้งหมดสามหลัก ตามด้วยโซ่สาม ซี ลงบนหลักเดิม อันนี้ก็จะเท่ากับหนึ่งกลีบนะคะ โซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วจิ้มลงบนหลักถัดไป ช่องถัดไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเหลือสี่ช่องสุดท้าย เราจะมาดูกันค่ะว่าจะทำยังไงต่อ และตอนนี้เราก็ทำมาจนถึงเหลืออยู่สี่ช่องสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ทีนี้เราก็ถัก X ลงตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ถัก T โดยการพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ลูดผ่าน แล้วก็ถัก F หนึ่งครั้ง ถัก T หนึ่งครั้ง แล้วก็ X ลงตรงช่องนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้กับอีกสามช่องที่เหลือนะคะตอนนี้เราทำมาจนถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ พอเสร็จตรงนี้แล้วเราลง X ที่โซ่สามที่เราขึ้นนะคะ ลง X แล้วก็ C ตัดไหม เดี๋ยวเรามาม้วนกันนะคะ หลังจากที่เราถักมาจนสุดตัดไหม ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เวลาที่เราม้วน